สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาแต่งรถเจ้านี้กัน RX7 เป็นรถแบ็กแมนจะเป็นยังไง มาเริ่มแต่งกันเลย ใช้ body ของ Unbound Remix อันนี้ผมลง mod นะครับผม ตัวธรรมดาจะไม่มีนะ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้แล้วกัน เผื่อใครอยากเล่น นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าแม่งเป็นแบ็กแมนจริงๆ I am Batman
What are you? I'm Batman.
<laughs> เสียงไม่ค่อยเหมือน แต่ก็อยากจะทำ <laughs> ถอดกันหน้าออก กันชนหน้า แล้วก็ใส่ลิ้นนะครับผม อันนี้ดีกว่า เป็นรถแบ็กแมนนะครับผม ตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปทรงแบ็กแมนนะ เดี๋ยวต้องแต่งไปเรื่อยๆก่อน มันยังไม่จบ ต่อมามาแต่งฝากระโปรงบ้าง ไม่เท่อย่างเงี้ย เอาแบบนี้ดีกว่า แบ็กแมนมันจะดูล้ำอนาคตหน่อยนะ รถแบ็กแมน นี่เอาท่อมาอยู่ตรงกลางดีกว่า Driving Effect มันต้องเท่ๆนะครับผม เอาอันนี้ดีกว่า มีปีกด้วย นี่มีปีกค้างคาวอ๋อสมกับเป็นแบ็กแมน โอเค เราไปเล่นกันเลย เราเป็นอัศวินรัตติกาลนะ เราต้องเล่นตอนกลางคืนเท่านั้น ถามว่าผมจะแข่งเหรอ อ๋อไม่อะผมจะไปชนตำรวจเล่นๆ <laughs> No ไม่แข่ง แข่งจนเบื่อแล้ว อยากเล่นกับตำรวจบ้าง อยากแบบสะใจอะไรเงี้ย มาแล้วจ้า แรงแรงเวอร์ นี่ไง มาแล้วหนึ่งคัน มาสิ ดูดิ ใครจะตายก่อนกันเฮ้ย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 เดี๋ยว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 จะแตกแล้ว จะแตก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 เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แตกแล้ว กะจะเป็นอัศวินรัตติกาล โอ้ ไม่ทัน โดนตำรวจสกัดซะก่อน จบแล้วชีวิตแบ็กแมน มาได้แค่2 วิเท่านั้น แตกเลย อยากกำจัดตำรวจ อยากกำจัดตำรวจ กำจัดตัวเอง What the fuck ฮีทหนึ่งแม่งมี6 คัน นี้ชนเลยทำไมเลือดอ้าว <laughs> What the fuck ตำรวจทำอะไร เอาดิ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  เอาดิเอาดิครับเอาดิโอ้ปิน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  อยากชนคุณตำรวจนะครับ เมื่อไหร่คุณตำรวจจะแตกกันสักที โอ้แตกด้วย <laughs> เฮ้ยเสียงเกมเบาอ่ะแป๊บนึง โอเคให้มันดังขึ้นแล้วอุ้ยชนตำรวจได้หนึ่งคัน กำจัดเป้าหมายเรียบร้อยเรียบร้อย วู้ ผมมีหน้าที่มา กำจัดเป้าหมายครับไม่ได้มาแบบว่ามาแข่งรถเฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วหรอวิ่งเร็วหรอ <laughs> คว่ำเลยกู หนีไม่ได้หรอกไม่ต้องหนีหรอก mod นี้ mod นี้เหมือนกับภาคฮีนะฮะหนีไม่ได้ เดี๋ยวทำไมตำรวจมันคันเดียวเองวะ อ๋อคันเดียวแต่โหดอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยน่าสนใจโอ้โหแม่งโหด <laughs> ปิ้นเลยกูอุ้ย อ้าวหลุดแล้ว ว้าฮ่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 า ในตามฉันไม่ได้หรอก อุ้ย แรงจังวะ อ๋อ โหดเกิน ถ้าไม่ใส่ mod เป็นความอมตะกูแตกไปนานแล้ว <laughs> แตกเหมือนรอบแรกอะ แตกเลย จัดการคุณตำรวจครับผมผมคือ แบ็คแมน I am Batman
I'm Batman.
อึ๊บ ไม่เห็นรถบล็อกเลยวะ ต้องรอฮีท5มั้ง จริงๆฮีท3มันมีแล้วนะ ภาคนี้ ตำรวจมันต้องเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ ทำไมตำรวจมันน้อยจังเลยมีอยู่เนี่ย คันเดียว What the fuck นี่เรียบร้อยตำรวจแตก เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ไม่รู้เป็นที่มอสหรือว่าอะไร อุ้ย <laughs> อุ้ยตัวแตกเลย บินเลยกูมาแล้ว10คันนี่ไงสิ่งที่ผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย10คันก็10คันจริงๆนี่อ้าวทำไมกูแตก <laughs> จับกูไม่ได้อ๋อ จะชนตำรวจโอ้โดนตำรวจชน <laughs> เฮ้ยหลายรอบแล้ว อะไรวะ เป็นแบ็กแมนที่เปราะบางมาก <laughs> ขอชนหน่อยดินี่โอ้แตกเอง <laughs> อะไรวะ <laughs> แตกเองเฉย ไปแล้วโว้ย ข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งข้าคือแบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมน อัศวินที่งี่เง่าที่สุดในโลก <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยอะกูเนี่ย ตอนนี้ผมได้เพิ่ม mod มาหลายตัวละสนุกแน่นอน แกตอยตอยแน่ๆตอยแน่ๆขอร้องขอร้องนี่นี่เบียดเบียดเบียดเลย นี่นี่นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวกูจะโดนจับอ่ะเนี่ยไม่ ย้อนกลับ ขอคันข้างหน้าครับผม คันข้างหน้านี้ โอ้โหมันแรงกว่ากูเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว <laughs> รถมันแรงกว่าผู้เล่น นี่ชน ไม่แตกไม่แตก นี่นี่ นี่นี่เบียดเบียด ตายไปหนึ่งครับผม อ๋อ <laughs> กดบูทกดบูทยาวๆบูทยาวๆเป็นไงล่ะจัดไป2อุ๊ยโดนชนตูด มันจะจับผมไหมวะ <laughs> ดูมันกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> เฮ้ยตำรวจกระดึบกระดึบกระดึบ เบียดเบียดเฮ้อ <laughs> เบียดโดนเบียด I am Batman ข้าคือแบ็คแมน ตายซะพวกเจ้าตายตาย ตาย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 นี่ก็มาเด็กครับก็มาเด็กครับ โอ้ใช้ในตัดในการดิฟนี่มันเท่จริง ยินห้าแล้วเว้ย มาแล้วครับคุณผู้ชมสิ่งที่ผมรอคอยมันมาแล้ว เดี๋ยวมีแรปเตอร์มาแน่ๆนี่ไงนี่ไง โหดไหมล่ะโหดไหมล่ะ ชาวบ้านเกะกะวะ เน้นมันอย่างเดียวครับโหมดนี้ นี่สอย เอ๊ะ ฮีท6แล้วว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยตำรวจแม่งอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ไม่โหดเท่าไหร่เดี๋ยวอ๋อ ไปทางนี้เลย <laughs> มีคนหลงมีคนหลงเฮ้ยมันตามมาเว้ย อย่าโดฉลาดเหลือเกิน แรง แรงโอ้ทะลุทะลวง ทะลุทะลวง วู้ ยูฮู วู้ยังต่อได้อีก วู้ฮู้ แข่งกับแรปเตอร์ <laughs> มาแล้วเว้ยตำรวจดุแล้วตำรวจดุแล้วเสียงแบบโมโหแล้ว โมโหไปดิโมโหไปดิโมโหไปดิ โมโหไปดิ เดี๋ยวพวกแกก็ตายเอง
Watch my 9 millimeter go bang.